เวลาที่เราเดินหัวจงกรมนะคะมือไม่ไขว้หน้ามือไม่ไขว้หลังแต่ไม่ใช่หมายความว่าถูกสำหรับทุกคนแล้วเหมาะกับทุกคนนะคะ เวลาที่เราเดิน คุณเดินช้อปปิ้งท่าไหนคุณเดินท่านั้น คุณเดินเข้าห้องน้ำท่าไหนเดินท่านั้นนะคะเราถึงจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะแล้วการเดินจงกรมเป็นกรรมฐานที่เคลื่อนไหวนะคะหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านเขียนไว้ในหนังสือท่านเลยนะคะสมาธิที่หยั่งลงถึงความสงบแล้วนะคะด้วยการเดินจงกรมจะมีกำลังมากกว่านั่งหรือนอนนะคะแล้วเราสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะหลายหลายท่านที่เดินจงกรมแล้วลองกลับไปสังเกตนะคะว่าเรารู้สึกตัวได้จริงไหมถ้าการเดินจงกรมของคุณถูกต้องนะคะ เวลาที่คุณอยู่ในชีวิตประจำวันแค่เท้าขยับนะคะ จิตมีสติตื่นเราเรียกว่า alert มันตื่นขึ้นเลยนะคะคุณนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานเนี่ยแค่คุณสะบัดปากกานะคะจิตจะตื่นเลยถ้าคุณถูกต้องนะคะ แต่ถ้าคุณไปสังเกตแล้วมันไม่เกิดอาการเหล่านี้เลยให้ให้ดูไว้ก่อนนะคะเราต้องผิดตรงไหนสักอย่างหนึ่งนะคะวิธีที่ผิดส่วนใหญ่หัวจงกรมกับท้ายจงกรมนะคะ ก่อนเดินนะคะมือไม่ไขว้หน้ามือไม่ไขว้หลังนะคะคุณวางอย่างที่คุณเดินในชีวิตประจำวันเวลาคุณเดินข้ามถนนนะคะก่อนเดินนะคะทำความรู้สึกตัว นะคะทำความรู้สึกตัวเป็นอย่างไรทุกคนลองหลับตานะคะลองหลับตาจะให้รู้ว่ารู้สึกตัวเป็นยังไง รู้สึกไหมคะว่าเย็น ถ้ารู้สึกพยักหน้าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะพยักหน้าขึ้นลงก็ได้ส่ายหน้าก็ได้ค่ะ ให้หลับตานะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะนึกว่าคุณน่ะเห็นด้วยตาเนื้อ ความรู้สึกตัวเนี่ยคือความรู้สึกข้างในเรารู้จักจิตนะคะ พยักหน้าขึ้นลงเลยค่ะเอาน้องนี่พยักหน้าขึ้นลงลูกอืม ขึ้นลง เอาสบายสบายนะคะไม่ต้องบังคับว่าต้องเป็นจังหวะนะคะ ขวาซ้ายก็ได้ค่ะแล้วแต่แต่ละใครที่ชอบแบบไหนนะคะลองดูนะคะ ลองยิ้มสิคะ อ่าเปิดตาค่ะ เปิดด้วยความสดใสนะคะเพราะเรายิ้มนะคะ รู้สึกตัวเป็นแบบนั้นนะคะอืมไม่ใช่แบบต้องแน่นๆต้องชัดๆต้องดีๆนะคะนักภาวนานึกออกไหมพี่เวลาพี่พี่พี่ดูลมพี่รู้สึกต้องชัดๆพี่รู้สึกว่าต้องดีๆนะคะเอาแค่นี้นะคะแค่รู้สึกตัวแบบเนี้ยนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัวต่อตัวอีกทีนะคะแต่ให้บอกก่อนว่าความรู้สึกตัวคืออย่างนี้นะคะเพราะนั้นเรารู้สึกเลยว่าถึงตัวเนี้ยมันยืนอยู่เหมือนที่ทุกท่านในขณะนี้รู้สึกเลยว่าตัวเนี้ยนั่งอยู่แบบนั้นนะคะแค่รู้สึกแค่นั้นแค่รู้สึกว่าเรานั่งอยู่เออมันเย็นรู้มันเย็นแค่นี้จบแล้วนะคะจากนั้นคุณเดินเดินท่าไหนเดินท่านั้นนะคะ พอถึงปลายจงกรมนะคะหยุด ยังไม่ทำอะไรนะคะแค่รู้สึกถึงว่าตัวนี้หยุดละตัวนี้ยืนอยู่แล้วก็หมุน ธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องจังหวะไม่ต้องบัลลังก์นะคะอ่ารู้สึกตัวพอรู้สึกตัวเสร็จยังไม่เดินนะคะเพราะถ้าตอนนี้คุณหมุนปุ๊บแล้วคุณเดินนะคะจิตกระเด็นเลยเพราะมันจะเดินด้วยความโลภละเพราะจิตมันไปก่อนกายละนะคะกายกับใจเนื่องกันนะคะเนื่องกันนะคะเพราะนั้นคุณทำความรู้สึกตัวอ่ะตัวนี้ยืนอยู่อ่ะแล้วเราก็เดิน นะคะ คำถามยอดฮิตที่คนจะถามตลอดนะคะว่าแล้วระหว่างเดินน่ะเอาจิตไปไว้ตรงไหนนะคะ บอกเลยนะคะในระหว่างที่เราเดินนะคะจิตมันจะไม่เห็นกายที่เดินเราก็รู้ว่าเห็นกาย นะคะจิตมันจะเห็นว่าเอามันไหลไปคิดก็รู้ว่าไหลไปคิดแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะอะไรเด่น นะคะอันนี้ตอบคำถามพี่นะคะจิตตอนนั้นถ้าอะไรเด่นรู้ว่ามันเด่นนะคะเราไม่สนใจเพราะในระหว่างนั้นคือเวลาที่เรามารู้ความจริงของกายกับใจนะคะคราวนี้เวลาเราเดินไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวสติมันจะค่อยๆกลับนะคะสติมันจะถี่ขึ้นถี่ขึ้นเราจะเห็นเลยเดี๋ยวมันก็ไหลไปคิดเดี๋ยวก็ไหลไปคิดพอไหลไปคิดบ่อยๆ เราดูไม่ทันแล้วนะคะตอนนั้นกลับมาดูเลยว่าจิตเขาฟุ้งซ่านนะคะพอจิตเขาฟุ้งซ่านแล้วเป็นยังไงไปดูเลยว่าไม่ชอบใจเราไม่ชอบฟุ้งซ่านนะคะ ไม่ใช่ไปดึงกลับมานะพี่นึกออกไหมเออไม่ใช่ไปดึงกลับมาพอดึงกลับมามันจะแน่นนะคะให้เรารู้แบบนี้ค่ะแล้วเราก็เดินเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมะนะคะธรรมชาติธรรมดาธรรมดาของกายกับใจเราไม่ใช่ของคนอื่นนะคะไม่ใช่ไปดูคนอื่นนะดูตัวเรานะคะเพราะนั้นเราเดินไปอย่างเงี้ยแหละนะรูปเคลื่อนไหวใจเราเป็นคนดูเราเห็นตัวเนี้ยมันเดินเหมือนหุ่นยนต์นะคะ อ่าแล้วเราก็หยุดนะคะทำความรู้สึกตัวตัวนี้ยืนอยู่ หมุน นะคะแล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็เดิน เดินธรรมชาตินี่แหละค่ะนะคะคราวนี้อย่าคาดหวังนะคะว่าเวลาเราไปเดินแล้วจิตต้องสงบจิตต้องไม่ฟุ้งซ่านวันหนึ่งเราทำงานมาทั้งวันนึกออกไหมคะเดี๋ยวเรื่องนั้นก็ผุดนะไอ้ลูกคนนั้นมันบอกไอ้นี่อ่าเดี๋ยวลูกค้าเราคนนี้จะเอาไอ้นั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกน้องเราจะไอ้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องประชุมเนี่ยมันจะไหลไปคิดแบบนี้แหละค่ะเรามีหน้าที่รู้ว่าเขาไหลไปคิดนะคะไม่ได้มีหน้าที่ให้รู้ว่ามันต้องสงบต้องไม่คิดนะคะและทำแบบนี้แหละค่ะ หลวงพ่อขอแค่วันละ กี่นาทีคะ สิบนาที แค่นี้นะคะเวลาที่เราทำรูปแบบนะคะสำคัญคือความต่อเนื่อง ไม่ใช่ปริมาณนะคะปริมาณนึกออกไหมคะบางคนบอกฉันตั้งใจเลยพรรษานี้นะฉันจะทำวันละหนึ่งชั่วโมงนึกออกไหมคะพอวันละหนึ่งชั่วโมงสามวันแรกทำได้เจ็ดวันแรกทำได้พอวันที่สิบมันเริ่มไม่ชั่วโมงแล้วล่ะแต่มันก็ยังชั่วโมงอยู่เพราะว่าเราตั้งไว้แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณจะทำด้วยความอึดอัดมาก ทำด้วยความ กดข่ม นะคะมันไม่สบายแล้วพอไม่สบายมันจะไม่เห็นสภาวะจริงๆของกายกับใจว่าเขาทำงานอย่างไรนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นในกลับกันสมมุติบอกอพรรษานี้ฉันจะทำทุกวันทำทุกวันเลยสมมุติเราบอกอหลวงพ่อบอกขอสิบนาทีใช่ไหมคะเราก็ทำสิบนาที วันนี้โอ้เราทำได้สิบห้านาทีนึกออกไหมอีกห้านาทีเนี่ยเป็นกำไรเราหยอดกระปุกไว้ก่อน แต่ถามว่าไอ้คนทำชั่วโมงนึงอะนะเกิดมันหย่อนมาเหลือสี่สิบห้านาทีจิตมันก็ยังเศร้าหมองอยู่เลยอะนึกออกไหมคะแต่ถ้าเราทำสิบนาทีแต่ทำได้สิบห้าใจมันเป็นยังไงอะมันอิ่มบุญนึกออกไหมวันนี้ทำได้ตั้งสิบห้าแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะทำอีก คนที่ทำถูกหลักนะคะ จิตจะมีฉันทะ แล้วคราวนี้แหละฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามาเอง